สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blockhead อี พี ที่ สี่ จากช่องมาเชเต้ช่องเก่านะครับ มาสู่ช่องใหม่ชื่อช่อง Prickza Channel นะครับ ซึ่งตอนแรกแอดเร่งทำ อี พี สี่ เพื่อจะรีบแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ในช่องของ อี พี สาม แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ ในการบันทึกระหว่างทำการเล่นครับผม เพราะด้วยความที่แอดชอบเล่นแบบยาวๆเกิน สามสิบ นาที แต่ความจำเครื่องมันน้อย การบันทึกจึงเกิดปัญหาต่างๆตามมา ความสมบูรณ์ของ อี พี สี่ บางส่วนจึงหายไปนะครับ จึงทำให้เห็นกันตอนเริ่มขุดเหมืองกันไปแล้วนะครับผม ถ้าใครจะให้เริ่มเล่นใหม่ก็แจ้งหรือตอบเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำจอบขุดหินนะครับ โดยใช้หินนะครับ เป็นจอบเลเวลสองนะ จะได้ขุดหินยาวๆนะครับ ไม่งั้นนี่ขุดไปเลยก็เดี๋ยวก็แตกอีกนะครับ กะว่าจะทำมาเยอะๆนะ แต่ก็กินเวลาในการนอนเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้องทำก่อน ก่อนที่ตัวละครจะไม่ไหวนะครับ ได้มาละ อาจจะต้องนอนก่อนนะครับ นี่ พวกเพชรอะไรก็ยังไม่เก็บนะครับ เพราะว่าอยากประดับไว้ก่อน เดี๋ยวรอ รอของเยอะๆ แล้วค่อยเอามาประดับทีหลังนะครับ เอามาประดับบ้านทีหลัง ตอนนี้ก็เอาไว้ตกแต่งถ้ำไปก่อนนะ ให้เป็นแบบธรรมชาติไปก่อน แล้วก็เตียงเนี่ยว่าจะทำเป็นแบบ เตียงมีฟูกนะครับ เตียงมีพื้นนุ่มๆให้นอนให้หนุนนะครับ ต้องมีเบาะสีขาวจาก ขนของนกโดโด้นะครับ อ่า ตื่นละนะครับ ไป ลงไปขุดเหมืองกันต่อนะครับ อ่า เสียดายเนาะ เสียดายที่ เอ่อ ท่านผู้ชมไม่สามารถเห็น ตอนก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสาเหตุมาจากการบันทึกนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ ฉุกละหุกนะ แล้วก็รีบไปหน่อยนะครับ แล้วก็เพลินแหละ เล่นเพลิน เล่นเพลินจน จนลืมไปว่า ถ้าเวลามันเกินน่ะ ข้อความหน่วยความจำอะมันจะเต็มนะครับ พอมันเต็มปุ๊บเนี่ย การบันทึกมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ บางอย่างมันก็ขาดหาย หรือว่าบันทึกแล้วปุ๊บเนี่ย มัน มันไม่สามารถโอนไฟล์ได้นะครับ มันก็เลยมาเริ่มโผล่มาที่การขุดเหมืองไปเลยนะครับ ขุดเหมืองสร้างบ้านไม้ไปละนะครับ อ่ะ ค่อยๆขุดไปนะครับ อ่า ขุดไป ขุดไป ตอนทำแคมป์ไฟก็ไม่ทันเห็นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว อาจจะย้อนกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ อี พี สี่ จะได้สมบูรณ์นะครับ ก็จะไม่เป็นปัญหากับคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะ แต่ส่วนมากจะ มีปัญหากับคนที่แบบต้องการแนวทางในการเล่นนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่น กลับไปย้อนเล่นให้นะครับ ถ้าใครต้องการเห็น เห็นแบบสมบูรณ์นะครับ อ่า ตอนนี้ก็พยายามค้นหาหินนะครับ เพื่อที่จะ ไปอัปเกรด เอ่อ เครื่องมือนะครับ แร่ใหม่ที่เจอเนี่ยดำๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ชาโคเป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านหินนะ ถ่านหิน ก็จำไม่ได้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ จำไม่ได้ อ่า ก็จะมีหินอ่อนนะครับ หินอ่อน อ่า มืดนะครับ ต้องใช้ไฟช่วยเห็นไหม นี่ ไฟนี่ก็ได้มาจากการ เอ่อ การคราฟที่กองไฟนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นครอบไฟ ครอบเพลิงนะครับ โอ้ เจอเพชรอีกแล้วนะครับ เพชรสีม่วงอันนี้ ก็เครื่องมือบางอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ อ่า ต้องขุดทางให้มันแบบเดินสะดวกสบาย จะได้ไม่ก้มไปก้มมานะครับ โอ้ เจอหีบ อ้อ ตอนเจอหีบนี่ตอนแรกนึกว่าไม่มีแล้วนะ อ่า นี่ถือว่าเจอสมบัตินะครับ เจอสมบัตินะ เข้าไปดูกันครับ อืม ประมาณสี่อย่างนะ มีทั้งเพชรสีม่วง เพชรสีเขียวนะครับ กล่องนี่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นกล่องไม้หรือว่าเป็นกล่องทองนะ แล้วก็ก้อนเพชรไดมอนด์นะครับ นี่ โอ้ มีเหรียญด้วย สี่สิบสาม เหรียญ สีรุ้งๆนี่อะไรไม่รู้นะ เหมือนน้ำมันนะครับ เหมือนน้ำมันปะ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูนะครับ อ่ะ เก็บไปก่อน Golden Chest ใช่ใช่ใช่ เป็นกล่อง กล่องทองจริงด้วย นี่แหละ สวยงามนะครับ สวย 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 เอาเก็บไว้นะครับ อ่า ขุดไป ตามทางเลยนะครับ ตรงไหนมันพรุนเราเจาะไปตรงนั้นเลย ถ้ามันมืดเราก็ติดคบไฟนะครับ ใส่คบเพลิงนะครับ นี่มันเล็กไปก็ขุดขุดขุดออกนะครับ ขุดไปขุดมาเนี่ย จอบ จอบหินก็จะแตกอีกแล้วนะครับ เริ่มเสื่อมสึกหรออีกแล้ว ตรงนี้จะลงยากนิดนึงนะครับ ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าคบเพลิงจะหมดนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับย้อนขึ้นไปทำใหม่นะครับ โอ้โห แคบเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยาวนะ ทาง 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 ทางเข้าค่อนข้างลึกนะครับ ลึกและยาว อ่า คบเพลิงหมดซะละ เหลืออันเดียวนะครับ มา เอาจนสุดความสว่างนั่นแหละ อืม ดูอย่างนี้ก็สวยดีนะครับ ไป กลับขึ้นไปก่อน ยังไม่ขุดเพิ่ม กลับไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวความสุข ความสบายมันจะลดลงนะครับ เราต้องย้อนขึ้นไปก่อน ไปเอาข้อไฟนะครับ ไปทำคบเพลิงเพิ่ม ไป ค่อยๆไป ช้าๆ ช้าๆ ขาลงนี่จะไวมาก นี่ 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 ถ้าพลังเราเต็มนะ Energy เราเพิ่มนี่สบายมากนะครับ แต่ถ้าง่วงเมื่อไหร่นี่ ไม่รอดนะครับ ถ้าจะให้ดีนี่ต้องเอา เอาเตียงพกไว้ด้วยนะ พกเตียงได้นะ เราก็ต้องเอา เอาขวานทุบเตียงนะครับ แล้วเก็บใส่กระเป๋ามา นี่แหละมันเพลินเพราะอย่างนี้แหละ ไป ไปนอนก่อน อ่ะ ยังไม่นอน ไม่ยังไม่นอน พลังยังเต็มอยู่ ไปทำคบไฟกันครับ คบเพลิง ยี่สิบสี่ อันพอนะครับ มันจะนานเกินนะครับ ค่อยๆทำไป ใจเย็นๆนะครับ ประมาณ สอง นาทีนะ ยี่สิบ กว่าอันนี่ สอง นาที เท่ากับ สิบ อันนี่ประมาณ หนึ่ง นาทีเนาะ ไป ทอช นะครับ เบสิก ทอช ถ้าจำไม่ผิดมันมีตะเกียงที่สว่างกว่านี้ด้วยนะ แล้วสีจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเราทำคบเพลิงเนี่ย มันจะเป็นสีส้มนะครับ ไฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราจะมีเครื่องมือที่ดีกว่านี้นะครับ อืม ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปนะครับ อีก สิบหก อัน เนี่ยครับ ก็จะเป็นของที่สะสมมานะครับ แล้วก็ทำรองเท้าไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ลินิน ผ้าลินินนี่ยังไม่กล้าใส่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มไหมนะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย ยัง ยังหวงทรงผมอยู่นะครับ ยังชอบทรงผมเดิม มันมีหลายแบบนะ มีหมวกแง็บ หรือว่าจะเป็นหมวกแฮทนะครับ หมวกแฮทแบบหมวกคาวบอยนะ หมวกทำสวนน่ะนะครับ ก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ เฉยๆนะ ก็เลยไม่ใส่ มันป้องกันฝนได้เนาะ อา ความสุขเริ่มลดลงนะครับ น่าจะเหนื่อยอ่อนแล้วล่ะ มันค่ำแล้วนี่ ดาวขึ้นฟ้าแล้วนะครับ ในเรื่องของแคมป์ไฟนะครับ ก็ถ้าเราเปิดนานๆเนี่ย มันก็จะมี ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ มันก็จะหมดนะครับ ถ้าเราใช้เยอะนะครับ มันก็จะมอดลง เราก็สามารถเติม เติมก้อนไม้เข้าไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ่อ กิ่งไม้นะครับ อ่ะ นอนก่อนดีกว่านะครับ จะได้ทำงานเต็มที่รวดเร็วนะครับ นอน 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 นี่แหละเพราะอย่างนี้เราถึงอยากได้ เอ่อ เตียงแบบมีฟูกนะครับ ถ้าเป็นเตียงแบบมีฟูกนี่ การนอนจะไวขึ้นนะครับ เราจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ อ่า เนี่ยสายแล้วนี่ ยังไม่ตื่นเลย อ่ะ จัดไป ตื่น อืม เอาไงต่อ อ่ะ เก็บเตียงไว้ เดี๋ยวไปนอนข้างล่างนะครับ ห้องไหนนอนนั่นไปเลยนะครับ แบบแพ็คนะครับ แพ็คเตียงไปด้วย แล้วก็จอบหินนะครับ ทำเพิ่มอีกสักอันสองอัน ถ้าเป็นไปได้นะ ค่อยๆทำไปนะครับ ใจเย็นๆ อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะ จะเป็นเสียงของเครื่องตอกเสาเข็มข้างๆบ้านนะครับ ผมอัดตอนเช้านะเสียงดังมากนะครับ จนบ้านนี่สะเทือนเลยนะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรูปให้นะครับ เป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ <laughs> เป็นวิดีโอเลยนะครับ อย่างเงี้ย ทั้งวันนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ อุปสรรคในการอัดวิดีโอของผมนะครับ อ่า ใกล้จะเสร็จละ เหลืออีก สิบ เก้า อ่า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม อ่ะ กินแครอทไปก่อน หิวนะครับ อ่า ต่อไป เก็บอาหารไว้นะครับ เราจะลงไปข้างล่างยาวๆนะครับ จะทุบจนกว่าขวานจะพังไปสักอันหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ขวานสิ จอบหินนะครับ อ่า เก็บหญ้าแฟลกมานะครับ น่าจะเป็นหญ้าที่เขาใช้ในการอันนี้นะ ใช้ในการทำผ้าลินินนะครับ เก็บของในกล่องนะครับ จะได้ลดจำนวนในการพกของไปบ้าง จะได้เก็บของได้เพิ่มขึ้นนะ ไป เราไปขุดกันต่อครับ อ่า ค่อยๆลงไป ชิวๆลงไปชิวๆนะครับ นี่ โอ้ ก็ลึกเหมือนกันนะ ยาวเลยนะครับ โอ้ ลงไปข้างล่างนู่น เรามีคบไฟ ยี่สิบสี่ อันนะครับ พร้อมที่จะเปิดทางในการขุดในขั้นต่อไป ดูซิว่าจะลึกแค่ไหนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ยิ่งลึกยิ่งจะเจอสัตว์ประหลาดด้วยน่าจะเป็นตัวโทรนะครับ เป็นคล้ายๆมนุษย์ถ้ำตัวสีฟ้าๆนะ ไม่รู้ว่า เอ่อ คนที่ดูนี่เคยเจอกันบ้างไหมครับ หรือเคยเล่นก็จะเจอนะ ผมจะไม่ฆ่ามันนะครับ ผมจะเอามาขังไว้นะครับ มันจะตามทำร้ายเรานะ ผมจะรีบๆสร้างเป็นกรงเหล็กขังไว้นะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ ถ้าลงลึกไปสุดๆนี่จะเจอลาวานะครับ อ่า มา เปิดทางละ ลุยเข้าไป เผื่อจะเจอของอะไรเด็ดๆนะครับ ตอนนี้อยากได้หินแปลกๆที่สามารถอัปเกรดตู้ใส่ของตู้ทำเครื่องมือนะครับ อ่า เจอเพชรอีกแล้วนะครับ อ่ะ ขุดไป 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 อืม ขุดไปใจเย็นๆค่อยๆไปนะครับ เพชรเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะรอของเยอะๆก่อน ฮึบฮึบฮึบอ่าเปิดแผนที่อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูถ้ำที่กว้างใหญ่ นี่ ทางค่อนข้างกันดารกันดารนะครับ ต้องมุดลงไปข้างล่างต้องไต่ลงไปนะเนี่ย มันจะเป็นบล็อกน้ำมันนะครับเอ้ยใช้บล็อกสี ใช้บล็อกไม้วางไปก่อนนะครับ เอาบล็อกไม้วางวางไปก่อน จะได้ไต่ง่ายๆนะครับ ไม่งั้นนี่ต้องกระโดดไปกระโดดมา มันจะช้านะครับ นี่แล้วก็ปักปักไฟไว้ อ่ะ ข้างบนอีกอ่ะสำรวจข้างบนก่อน ฮึบ เอ๊ะฮึบ กว้างมากนะครับ โอ้ข้างบนยังมีอีกนะเนี่ยทะลุกันนะครับ อ่าลงไปนะครับก็ค่อยลงไปนะ อึบอึบ นะครับก็ค่อยไต่ลงไป มันมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราปักไฟไว้ก่อนนะ โอ้โห ลึกลงไปได้อีกนะครับนี่ แค่ลึกยังไม่เท่าไหร่นะมันกว้างด้วยนะครับ ค่อยๆไต่นะครับโอ้ตอนขึ้นนี่จะลำบากโอ้เจอเพชรอีกแล้วครับ เพชรสีม่วง ปักไฟไว้ก่อน นี่ก็ถือว่าแสงของเพชรนี่ช่วยให้เราได้เห็นทางข้างหน้าโอ้เพชรอีกแล้วครับเพชรสีม่วงอีกแล้ว เหมือนจะอยู่บน บล็อกหินอ่อนด้วยนะครับ อ๋อไฟก็จะหมดเหลือสิบสามอันเองนะครับ ก็ค่อยไต่ไปไต่ไปไต่ไป อยากรู้เหมือนกันว่าจะลึกแค่ไหนนะครับโอ้ย เพชรเพียบนะครับมีแร่ข้างบนด้วยนะครับ น่าจะเป็นแร่ copper นะ เดี๋ยวต้องเอาแร่ copper ไปสกัดทีหลังนะครับ ตอนนี้อยากได้ทองแดงก่อนนะยังไม่เจอเลยนะครับ กระดึบกระดึบไปเอา โชคดีนะนี่เรา เอาเตียงมาด้วยแต่ขาดอย่างหนึ่งก็คือ กองไฟนะครับไม่ได้เอามาด้วย ลืมนะครับ ต้องกลับไปเอาแล้วนี่ไม่รู้สร้างเองได้หรือเปล่า ไปไต่ลึกลงไป อ๋อมันจะสุดแล้วมั้งนี่ มันจะถึงจุดสูงสิ้นสุดแล้วนะ ลองปักไฟดูก่อนนะครับ อึบอึบอึบ ปักรัวๆสองจุด อ่าตรงนี้สุดละตรงนี้ มีรูอยู่ เข้าไปเจาะเพิ่มนะครับ อาจจะต้องทำบันไดเพื่อจะได้เดินไต่ขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับนี่ ฮึบมา ข้างล่างมีโพรงอีกนะครับ ไม่ต้อง ยังไม่ต้องเจาะนะ โอ้โห กว้างเลยทีนี้ข้างล่าง ไฟจะหมดแล้ว เหลืออยู่สี่ก้านสุดท้าย ไต่ขึ้นไป เอ้า ต้องอ้อมเหรอเนี่ย อ่ะ ไต่ขึ้นไปก่อน ไต่ไป ไต่ไป โอ้ มีทางแยกตรงนี้ด้วยครับ อ่า ความสุขเริ่มลดลง อื้อหือ มาไกลเหมือนกันนะนี่ อ่า เหมือนจะเห็นแร่นะครับ แร่สีแดงๆนะ อ่า แวะก่อน แวะก่อน เอาสักหน่อย ขุดดูสิ โอ้ แข็งมากนะครับ แข็งโป๊กเลย อ่ะ ขุดไปเรื่อยๆ ขอแวะขุดสักหน่อยนะครับ เราต้องไปอัปเกรดเครื่องมือเราให้เป็น เครื่องมือที่ แข็งกว่านี้นะครับ ไม่งั้นขุดยาก ก็จะใช้เวลานานแบบนี้นะครับ นี่ขนาด ใช้เครื่องมือที่ถูกแบบแล้วนะ ถูกประเภทแล้วนะ แต่ว่า ความแข็งก็ยัง สู้ แร่ธาตุไม่ได้ อ๋อ กดผิด อ่ะ กลับไปเคาะอีกเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ ต้องย้อนไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไฟหมดแล้ว เลยเปลี่ยนใจมาเคาะต่อนะครับ เคาะไปเรื่อยๆ จนกว่าจอบจะแตกนะครับ อ่ะ ทำทาง ทำทางลงไป เตรียมจะนอน เพราะว่าพลังงานหมดแล้วนะครับ แล้วก็วางเตียง sleeping เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามย้ายช่องตามกันมาและดูจนจบมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย